ไม่ได้เคยเล่นแบบนี้ที่ไหนกราฟมันไม่ตกเลยแล้วก็หลายข้อสงสัยจากภาคแรกอะภาคนี้จะตอบคำถามหลายๆข้อได้ สวัสดีครับผมมีนพีรวิชญ์ครับรับบทเป็นประดิษฐ์ในธี่หยดภาคสองครับเราก็เป็นคนที่ซื่อๆใสๆแล้วก็จริงจังครับจะมาเป็นเขยของบ้านนี้ครับความยากคือมันเป็นตัวละครใหม่ที่เข้าไปยุ่งกับเส้นเรื่องหลักเลยเราก็เลยทำการบ้าน background ค่อนข้างหนักกับทั้งนางพี่คุยพ่วงกับเองกับทางเดนิสเองหรือว่ากับตัวเราเองที่แบบไปศึกษาบทมาเพิ่มอะไรเงี้ยเราควรทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ทุกคนเชื่อที่สุดว่าอ๋อประดิษฐ์อยู่ในครอบครัวนี้ด้วยจริงๆ
พอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน
วันแรกที่เจอกันผมมาถ่ายซีนที่มาสู่ขอหยาดแล้วทั้งตระกูลอยู่กันหมดเลยรวมถึงพี่ยักษ์ด้วยที่มาแบบเหมือนมาดูเชิงน้องเราก็กดดันตอนแรกก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแต่ก็ดีนะครับความตื่นเต้นนั้นมันก็อยู่ในมวลอารมณ์ของเรื่องราวพอดีแล้วรู้สึกว่าพี่ณเดชน์เป็นแบบหนึ่งคนที่สุดยอดมากจริงๆเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบโอ้โหเข้ามาในซีนแล้วมันสัมผัสได้ถึงความเป็นพี่ยักษ์ความโหดความน่ากลัวความนิ่งของเขาเขาแค่เขาเข้ามามันเอาทั้งซีนอยู่มากๆเลย
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
คือเราทำ background มาว่าจริงๆเรารู้ว่าครอบครัวนี้มีปัญหามีปมมีเรื่องราวกับกับสิ่งนี้แต่เราเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้ฉะนั้นการมาเจอสิ่งนี้ผมตีความว่าจะคล้ายๆกับตัวละครพ่อในภาคที่หนึ่งที่เจอสิ่งนี้แต่ใช้วิธีการจัดการที่ต่างกันออกไปเรื่องนี้ผมว่าหลักๆคือ part action ที่อาจจะไม่ได้เคยเล่นแบบนี้ที่ไหนความยากมันคือเตรียมตัวมากไปก็ไม่ได้น้อยไปก็ไม่ได้มันต้องเตรียมพื้นฐานให้แน่นแล้วไอ้ข้างบนที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะก็ต้องปล่อยให้มันเกิดขึ้นที่หน้างานถ้าเราคิดเยอะไปดีไซน์มันเยอะไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบไม่ดีหรือว่าออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดเดาได้
ลุงพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
เรามองว่าเขาเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งครับเรารู้สึกว่าเราเราตกหลุมรักครอบครัวนี้เพราะว่าไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครอบครัวเองอะแต่ว่าเขาก็จับมือแล้วก็ผ่านเรื่องราวพวกนั้นไปได้ด้วยความรักที่เขามีให้กันในครอบครัวอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เรามาอยู่ในครอบครัวนี้หรือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้มันจะช่วยให้ทั้งตัวเราแล้วก็ครอบครัวเขาอะแบบแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นแข็งแกร่งกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ พาให้ทั้งครอบครัวผ่านพ้นจากเรื่องราวร้ายๆไปครับผมว่ามันแบบมันเต็มมากทั้งแบบซีนแอคชั่นซีนบู๊รวมถึงแบบซีนความสยองด้วยผมคิดว่าหลายๆคนคงพูดไปแล้วว่ากราฟมันไม่ตกเลยอะมันมันไปต่อแล้วมันก็มีเส้นเรื่องที่แข็งแรงทั้งทั้งในตัวครอบครัวเองหรือว่าตัวพี่ยักษ์เองที่แยกออกไป เจอเรื่องราวต่างๆแล้วก็หลายข้อสงสัยจากภาคแรกอะผมว่าภาคนี้จะตอบคำถามหลายๆข้อได้ธี่หยดสอง สิบ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยยักษ์